สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมก็จะทุกคนมาคุยหลังเกม Al Ahly เจอไมอามี่นัดประเดิมศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับก็ถือว่าเกินคาดเลยนะครับนึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะครับถึงแม้ว่าในคลิป preview เนี่ยผมจะเดาว่าเสมอกัน สองสอง เนาะแต่นั้นผมก็บอกว่าเป็นความคาดหวังสูงสุดเนาะในความคิดปกติผมคิดว่าเอ้ยแพ้แน่ๆเนี่ยขอไม่ให้โดนถล่มก็พอนะครับแต่ออกมาเสมอแบบนี้ก็โอเคเลยนะครับจบที่เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับและประเด็นคือมีโอกาสยิงมากกว่าเขาด้วยนะครับไมอามี่มีโอกาสยิง สิบสี่ ครั้งฝั่งโน้น AlAhly มีโอกาสยิง สิบเอ็ด ครั้งแต่ถ้าเกิดตรงกรอบเนี่ยฝั่งโน้นเข้ากรอบ แปด ครั้งฝั่งไมอามี่เข้ากรอบ หก ครั้งนะครับจังหวะจะจะจอเนี่ยฝั่ง AlAhly มีเยอะกว่านะครับหลุดไปอะไรเงี้ยแล้วมีจุดโทษด้วยนะครับคิดว่าโอ้โหไม่เหลือแล้วแต่โกของไมอามี่อย่างอสตารีเนี่ยโคตรเซฟเลยนะครับองลงพอดีอะกองหลังมึงโชคดีมากนะครับที่โกองลงวันนี้ไม่งั้นโดนหลายลูกแล้วขั้นต่ำ สี่ห้า ลูกอย่างต่ำอะจริงๆกองหลังเนี่ยยืนเป็นกลวยเลยนะครับผ่านไปเลยครับไปโดนกับโกผมเลย <laughs> โกก็เก็บหมดนะครับโชคดีมากซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นโกชาวอาร์เจนนะครับอายุก็ไม่น้อยแล้วนะสามสิบแปดปีแล้วนะครับก็ประสบการณ์เยอะอยู่นะครับเคยเล่นกับเคตาเฟ่ที่สเปนด้วยอ่าโดยรวมนะครับ เอ็ม วี พี เกมนี้ต้องให้โกจริงๆครับกองหลังคือยังรั่วเหมือนเดิมนะครับแล้วฝั่งโน้นอ่ะเน้นสวนกลับและสวนกลับอันตรายทุกรอบเลยนะครับสวนมาแต่ละทีคือเออต้องดวลกับโกอย่างเดียวอ่ะกองหลังไม่เอาแล้ว <laughs> เอาไม่อยู่นะครับก็โชคดีที่รอดมาได้อ่ะจึงพูดคำเดิมเลยนะครับคือกองหลังมันก็ยังรั่วเหมือนเดิมอ่ะถึงแม้ว่าจะคลีนชีทได้นะครับมีบางครั้งที่เมสซี่ต้องวิ่งลงมาช่วยเกมรับนะครับคนเดียวหนึ่งต่อสี่อะไรเงี้ยโอ้โห เมสซี่แบบไอ้เหี้ยหน้าที่กูต้องสร้างสรรค์ทำประตูไม่ใช่เหรอฮะพูดถึงเมสซี่เมสซี่เกมนี้ก็ยังคงเป็นหัวใจของทีมอยู่เหมือนเดิมนะครับในการสร้างสรรค์เกมโยนให้เพื่อนโขกจอจออะไรเงี้ยโอ้โหหรือยิงเองชนเสาฟรีคิกก็เกือบเข้าโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยอะโกฝั่งนู้นก็เหนียวเรื่องเหมือนกันนะโดยเหตุนั้นก็เลยทำให้ไม่มีประตูเนาะจบที่ศูนย์ศูนย์ก็แอบน่าเสียดายเหมือนกันที่ไม่มีประตูแต่ถ้าเกิดมองในมุมของไมอามี่ที่แต่แรกถูกมองว่าเอ้ยมารายการนี้ถูกยำเละแน่แล้วก็สามารถมีแต้มได้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าชนะได้มันจะดีกว่านี้เนาะแต่ไม่โดนปุยปุยยำก็โอเคแล้วนะครับแล้วประเดิมนัดแรกก็มีหนึ่งแต้มนะครับ เป็นแต้มที่น่าจะล้ำค่ามากๆเลยนะครับเพราะนัดถัดไป InterMiami จะเจอกับ เอฟ ซี ปอร์โตจากยุโรปครับ ไม่ธรรมดานะปอร์โตก็เตรียมแพ้เลย <laughs> เตรียมใจแพ้เลยนะครับนักเตะเขาโอ้โหแน่นทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดยันเสมอได้อีกก็โอเคนะแต่ผมว่าไม่น่าจะไหวว่ะดูจากกองหลังแล้วอ่ะแล้วจะไปพึ่งแต่โกอย่างเดียวก็คงจะไม่น่ารอดเนาะส่วน AlAhly นัดถัดไปก็จะดวลกับพาเมลัสจากบราซิลนะครับก็แข็งโป๊กเลยนะพาเมลัสเนี่ยรอดูสุดท้ายครับพามาดูช็อต iShowSpeed เจอเมสซี่นะครับเกมนี้ iShowSpeed ก็มาดูด้วยนะครับก็ไปเจอประธานฟีฟ่าเจออากุเอโร่ สุดท้ายก็จะไปเจอเมสซี่เนาะแต่ก่อนจะไปเจอ Speed ก็ยอมรับว่าโอ้รู้สึกกลัวนะครับที่จะเจอเมสซี่อ่าและในอุโมงค์อ่าเมสซี่ก็เดินมาจับมือคนโน้นคนนี้จับมือเปเป้ด้วยนะครับอดีตคนที่เคยไล่เตะเขาสมัยหนุ่มๆนะครับแต่ตอนนี้ก็จับมือเป็นมิตรเนาะมิตรอะไรมิตรภาพแหละเออไม่ใช่มิตรอะไรหรอกนั่นแหละครับก็ยิ้มยิ้มให้กันนะครับแล้วก็เดินผ่าน Speed ไป Speed ก็ช็อกอยู่ไม่กล้าเรียกนะครับอึ้งเอ็งจะตื่นเต้นทำไมเอ็งเป็นแฟนโดไม่ใช่เหรอ Speed ก็บอกโอ้ Speed ก็ตื่นเต้นนะครับพูดไม่ออกแบบโหพวกนี่ผมเจอเมสซี่เหรอพวก feel นี้นะครับแหมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วทุกคนครับคิดเห็นในกับฟอร์มของ InterMiami ในเกมนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน